ในด้านคดีต่อไปยังไงบ้างคะ
ผลในด้านคดีก็เหมือนเป็นผู้ถูกฟ้องคดีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน ก็คือเป็นมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดีกับ สมาคมโรงพยาบาลเอกชน เหมือนกับผู้ถูกฟ้องคดีอื่นๆ
ค่ะ ซึ่งโดยโดยตามหลักแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะยื่นเป็นยื่นสอดแบบนี้โดยปกติแล้ว
เอ่อ ทางมูลนิธิคิดว่าเราไม่มีส่วนได้เสียในผลแห่งคำพิพากษา เพราะว่าถ้าเผื่อศาลปกครองสูงสุดเพิกถอนประกาศของกกกรล ก็จะมีผล ให้ผู้บริโภคเนี่ยเสียหายเดือดร้อนเสียหาย เพราะฉะนั้นในฐานะที่มูลนิธิเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ด้านคุ้มครองผู้บริโภค ก็มีส่วนได้เสียในผลแห่งคดี ก็มีสิทธิ์ยื่นที่จะมาเป็นผู้ร้องสอดได้
ค่ะ ขั้นตอนหลังจากวันนี้จะเป็นยังไงต่อไป หลังจากยื่นแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนี้ถ้าเบื่อศาลมีคำสั่งอนุญาตให้เราเป็นผู้ร้องสอด เข้ามาเนี่ยก็จะให้ผู้ฟ้องคดีก็คือสมาคม โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยทำคำฟ้องขึ้นมาใหม่หนึ่งชุดยื่นมาให้เราให้การแก้คดี
ให้พี่สาลีพูดในมุมของผลกระทบกับประชาชนนะคะ เรื่องค่ารักษาพยาบาลแพงค่ะ จนเป็นที่มาวันนี้ที่เราต้องมาร้องสอดอะค่ะ
อ๋อก็ต้องบอกว่าพวกเรา รณรงค์นะคะแล้วก็ จากปัญหาที่ผู้บริโภคร้องเรียนก็คือว่ามีคนมาร้องเรียนทั้งมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแล้วก็เครือข่ายองค์กรผู้บริโภคในจังหวัดต่างๆนะคะว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแพงซึ่งทำให้เกิดผลกระทบกับผู้บริโภคอย่างเช่นอย่างน้อยหนึ่งทำให้เกิดการรักษาที่เกินความจริง นะสองทำให้ผู้บริโภคถูกฟ้องคดีเมื่อไม่มีเงินจ่าย
อืม
สามทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินนะคะซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนจากเรื่องร้องเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ย คณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนและเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคเนี่ย เราก็ทั้งจัดเวทีไปพบเอ่อเรียกว่าไปพบกระทรวงพาณิชย์นะฮะหลายรอบไปพบกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งเครือข่ายผู้ป่วยเนี่ยจนกระทั่งคณะกรรมการกลางราคาสินค้าและบริการเนี่ยเห็นชอบที่จะให้มีมาตรการ กำกับเรียกว่ายาและเวชภัณฑ์เป็นสินค้าควบคุมแล้วก็ ค่าบริการทางการแพทย์เป็นบริการควบคุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตั้งอนุกรรมการขึ้นมาที่จะดำเนินการนะคะแล้วจริงๆก็ต้องบอกว่า โรงพยาบาลเอกชนก็อยู่ร่วมในกระบวนการโดยตลอดนะคะแล้วก็ ขณะที่ทำมาตรการอยู่เนี่ยโรงพยาบาลเอกชนสมาคมโรงพยาบาลเอกชนกับโรงพยาบาลเอกชนสี่สิบรวมทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสองแห่งเนี่ยนะฮะก็มาฟ้องคดี
อืม
เพราะฉะนั้นเราคิดว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่ามาตรการนี้ถูกยกเลิกหรือประกาศฉบับนี้ถูกยกเลิกเนี่ยผู้บริโภคก็จะได้รับ ผลกระทบนะฮะแน่นอน กรณีฉุกเฉินเนี่ยเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเราพบว่าจากกรณีฉุกเฉิน สามแสน กว่ากรณีในรอบสองปีสองเดือนที่รัฐบาลมีนโยบายฉุกเฉินไปได้ทุกที่เนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองแสน ห้าหมื่นหกพัน กว่าคนเนี่ย ถูกวินิจฉัยว่าไม่ฉุกเฉินนั่นก็คือคุณเรียกเก็บเงินซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสนอของเราต่อ กรมการค้าภายในนะฮะว่าเมื่อไหร่ที่ไปใช้บริการในกรณีฉุกเฉินเนี่ยให้เก็บค่าบริการอัตราเดียวกับกรณีฉุกเฉิน นะคะถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ฉุกเฉินสีแดง ซึ่งคุณควรจะได้รับการรักษาฟรีเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้คุณเก็บค่าบริการเป็นอัตราฉุกเฉินเหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่าขณะนี้กระทรวงพาณิชย์อาจจะทำเรื่องธงฟ้าแต่ก็คิดว่ามันก็เป็นมาตรการสมัครใจใครทำก็ทำใครไม่ทำก็ไม่ทำและก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะธงฟ้าจะราคาเท่าไหร่ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ถ้าประกาศฉบับนี้ยกเลิกเนี่ยก็ทำให้ผู้บริโภคไม่มีกลไกตรวจสอบ นะคะขณะนี้ถ้าเราถูกเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลแพงอย่างน้อยเราก็อาศัยเครื่องมือการร้องเรียน ทั้งที่กระทรวงพาณิชย์ทั้งทุกจังหวัดนะฮะเพื่อให้มีการตรวจสอบได้ว่าค่ายาแพงไหมค่ารักษาพยาบาลแพงไหมซึ่งอันนี้เราคิดว่าก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานของผู้บริโภคเท่านั้นเองยังไม่ได้มีการกำกับราคาด้วยซ้ำค่ะ
แล้วก็พอดี
และตรงนี้เรา
นิดนึงเราคิดว่าเรื่องความเสี่ยงของผู้บริโภคเกี่ยวกับการที่ต้องจ่ายเงินถ้าเกิดยังเก็บอัตราแพงอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเกิดจากการตีความอย่างเช่นมันมีเคสมาร้องเราก็คือว่าเขาถูกหินกระเด็นเข้าไปในลูกตาเรียกว่าหินเนี่ยทะลุลูกตาเข้าไปอยู่ที่ขั้วตาข้างในเลยแล้วก็ตาแตกปรากฏว่ายังไม่ถูกตีความว่าฉุกเฉินเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นแค่ตาเองอย่างมากก็แค่ตาบอดไม่ได้ตายนี่เพราะนั้นอันนี้ไม่ฉุกเฉินอันนี้ก็เลยต้องจ่ายเงินเยอะนี่เห็นไหมว่า ฉุกเฉินที่เขาตีความก็คือถ้าคุณไม่ใกล้ตายจริงๆคุณจะถูกไม่ถูกตีความว่าฉุกเฉินเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเออคุณเลือกเอาสิคุณไม่อยากจ่ายเงินมากคุณก็ไปโรงพยาบาลของรัฐแต่จริงๆเมื่อเกิดบัตรเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยมันเลือกไม่ได้มันก็ต้องเข้าเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็เลยกลายเป็นเหยื่ออยู่ดีเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการควบคุมค่ารักษาพยาบาลให้มันมีมาตรฐานเราไม่ได้บอกให้เขาถูกนะเราไม่ได้บอกว่าต้องถูกแต่ว่ามีมาตรฐานไม่ใช่ไม่ใช่ใครหลงเข้าไปในโรงพยาบาลโดนฟันหัวแบะอย่างปัจจุบันอย่างเงี้ย ผ่าตัดสมองบางคนเสียสามแสนบางคนเสียเจ็ดแสนบางคนเสียแปดแสนเนี่ย จริงๆมาตรฐานราคาอยู่ตรงไหนแล้วแต่โรงพยาบาลไหนจะฟันแค่ไหนเหรอเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราจึงขอเข้ามาเป็นจำเลยร่วมไม่เช่นนั้นเนี่ยเอ่อเราคิดว่าถ้าเกิดยกเลิกอันนี้ไปเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำมาผลักดันกันมาหลายปีเนี่ยมันก็จะไม่มีผลใดๆกับประชาชนเลยโดยเฉพาะเครือข่ายผู้ป่วยเนี่ยเขาผลักดันมาหลายปีนะนะเกินเกินห้าปีนะเขามีการร่วมลงชื่อเยอะแยะเพื่อให้เปลี่ยนแต่เราคิดว่ามันก็จะเปลี่ยนไม่ได้ไม่ง่ายๆเราก็เลยบุกไปยันกระทรวงพาณิชย์เพราะว่าเราพยายามไปคุยกับกระทรวงสาธารณสุขมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาคือ มีคณะกรรมการควบคุมราคาสินค้าคณะกรรมการเดียวอยู่ที่การค้าภายในเนี่ย
อืม
มีคณะเดียวทั้งประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไปตรงนี้เราก็คิดว่ามันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเหล่านี้เราก็เลยไปที่กระทรวงพาณิชย์ก็คือก็ผลักดันกันมากว่าสองปีกว่ากระทรวงพาณิชย์จะขยับออกมาแล้ว
อืม
แค่ประกาศว่าจะควบคุมอันนี้ก็จะไม่ยอมก็ชี้เห็นว่า คือสังคมไทยเราปล่อยให้มีคนเอาเปรียบจนชินน่ะพอคนมาเรียกร้องความเป็นธรรมบ้างก็ไอคนที่ชินอยู่กับความเอาเปรียบนี่ก็จะไม่ยอมไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยอมที่จะมาเป็นจำเลยร่วม
อืม ค่ะ
แล้วตรงนี้เราคาดหวังกับประกาศของกระทรวงพาณิชย์มากน้อยแค่ไหนอะคะว่ามันจะควบคุมค่ายาโรงพยาบาลเอกชนได้จริงเพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนมันก็เป็นลักษณะแบบธุรกิจอย่างเงี้ยคือเขาก็คงจะไม่ยอมเสียประโยชน์ตรงนี้ไปอะค่ะจากที่เขาเคยได้อะค่ะ
เอ่อ แน่นอนอย่างน้อยขณะนี้ผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนแล้วก็
ครับ
เอ่อมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนแล้วก็พอเราร้องเรียนเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบและถ้าพบว่าแพงเนี่ยซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ทราบดีนะฮะว่าแพงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าเท่า
อือ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่กำกับเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่านี่เป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ที่จะตรวจสอบแล้วก็ลองคิดดูนะฮะ สามพันเอ่อสามหมื่นบาทสองคืนท้องเสียถามทุกคนเลยว่าถ้าคุณไปหาปกติเนี่ยท้องเสียคุณจะได้นอนโรงพยาบาลไหมนะคะและคุณจะถูกเก็บ สามหมื่น ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเพราะว่าโรงพยาบาลมันเป็นการค้า
อืม
แล้วก็ เริ่มจะผูกขาดด้วยนะฮะเพราะก็มีทุนใหญ่ๆไปซื้อโรงพยาบาลเล็กๆไว้เต็มไปหมดนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของทั่วประเทศกระจายตัวเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นว่าเรื่องนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยจริงจังไม่ใช่ทำเฉพาะมาตรการสมัครใจอย่างน้อยต้องบังคับให้เก็บเงินในอัตราฉุกเฉินในกรณีที่ผู้บริโภคไปใช้บริการไม่ควรเก็บไปมากกว่าที่อัตราฉุกเฉินนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่ากระทรวงพาณิชย์ควรเดินหน้าเรื่องนี้แต่เดี๋ยวอยากให้ทนายพูดทำความเข้าใจนิดนึงเพราะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะ
อืม อ่า ศาลยกฟ้องไปแล้วยกฟ้อง
มัน ร้องสอดเนี่ยเขายกคำขอชั่วคราวไปแล้วคดีมันจบไหมทำไมเรายังยังต้องมาร้องสอดอีกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทนายวศินให้ข้อมูลนิดนึง
ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับ ประเด็นในเรื่องของไอ้การขอยกไอ้ตัวคุ้มครองชั่วคราวครับ มันหมายความว่าไอ้การบังคับตามกฎของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยครับยังคงมีอยู่ คือเขาร้องมาเพื่อแบบว่าไอ้ตัวกฎเนี่ยไม่ไปบังคับกับตัวโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
อืม
ซึ่งหมายความว่าไอ้คดีเดิมเนี่ยที่มีการร้องขอเพิกกฎของตัวกระทรวงพาณิชย์ก็ยังคงอยู่นะครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องยื่นคำร้องสอดเข้ามานะครับ มันมีสองทางคือหนึ่งคดีหลักยังอยู่ ซึ่งเขาได้ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวเข้ามาด้วยหรือการบรรเทาทุกข์นะครับ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งไปแบบว่ายกไอ้ตัวคำร้องนี้แต่คดีเดิมยังอยู่ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องมายื่นคำร้องสอดในวันนี้ครับ
ค่ะ
คดีเดิมนี่หมายความว่ายังไงนะคะ
เป็นคดีที่โรงพยาบาลเอกชนเป็นผู้ฟ้องคดีครับฟ้องเพื่อขอเพิกถอนกฎของกระทรวงพาณิชย์ครับผม ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะอยู่ในฐานะเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่เป็นจำเลย และทางมูลนิธิเราเนี่ยครับก็ร่วมเข้ามาเป็นตัวผู้ถูกฟ้องคดีด้วยนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกระทรวงพาณิชย์ครับในการดำเนินคดีนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเขายกคำร้องที่โรงพยาบาลเอกชนมาฟ้องไปแล้วแต่ว่าก็ยังเราก็ยังสามารถทำได้
คืออย่างนี้ครับไอ้นี่มันเป็นมันเป็นไอ้ตัวคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวแล้วกันครับ
มัน
ก็คือเขาขอว่าให้กฎเนี่ยไม่บังคับกับเขา
อืม
ชั่วคราวก่อน
อืม
นะครับเหมือนกฎกฎที่กระทรวงพาณิชย์มันกำหนดในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลน่ะขอคุ้มครองไว้ก่อนบอกว่าอย่าเพิ่งบังคับกับเรานะซึ่งศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็บอกว่าโอเคกฎเนี่ยยังคงมีสภาพบังคับก็คือยกตัวคำร้องไปอยู่
อืม อืม
ซึ่งไอการยกคำร้องนี้หมายความว่าคดีเดิมยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับคดีในระหว่างของการพิจารณาเรื่องของการเพิกถอนกฎยังคงมีอยู่ครับผม
อ๋อแค่ว่าหมายถึงว่ายกคำร้องคุ้มครองชั่วคราวอยู่
ถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ครับผม
อืมโอเคค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ชูเอก
ควรเอง
ก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเอา จะให้ทนายพูดก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวพี่พวกพี่ค่อยพูดเติมแล้วกันเชิญนะค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
เราปิดเล่าด้วยว่าวันนี้เรา
ครับผมวันนี้นะครับเรามายื่นคำร้องสอดนะครับเข้ามาเป็นจำเลยร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับคือทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาได้มีการออกไอตัวประกาศนะครับที่มาควบคุมในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนนะครับผมรวมถึงค่ายาด้วย ซึ่งทางโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยครับในฐานะผู้ฟ้องคดีก็ได้มีการยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดเพื่อเพิกถอนกฎที่กระทรวงพาณิชย์ออกมาในเรื่องของการควบคุมรักษาค่าพยาบาลนะครับผมซึ่งทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคของพวกเราเนี่ยครับก็ ขอร้องสอดเข้ามาเพื่อเข้าเป็นจำเลยร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับเพื่อที่จะ เข้ามาร่วมในการพิทักษ์สิทธิของประชาชนในเรื่องของเอ่อการที่ประกาศกระทรวงตัวนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวทางเอ่อผู้บริโภคเองนะครับในฐานะที่เป็นผู้ที่ใช้บริการของโรงพยาบาลเอกชนครับผมซึ่งในเรื่องของกระบวนการยื่นร้องสอดวันนี้เราก็ได้ยื่นเข้ามาในฐานะเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติตัวศาลปกครองสูงสุดได้มีการเพิกถอนกฎของประกาศกระทรวงพาณิชย์นี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเปิดผลกระทบค่อนข้างเอ่อมหาศาลกับตัวประชาชนเรานะครับอย่างเช่นเคสกรณีวิกฤตซึ่งเดี๋ยวทางอาจารย์สาลีจะได้อธิบายอีกทีนะครับผมขอบคุณครับ
นะ ก็ก็ต้องบอกว่าถ้าประกาศฉบับนี้ถูกยกเลิกเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดผลกระทบกับประชาชนแน่นอนขณะนี้เรามีเรื่องร้องเรียนว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันแพงเกินจริงนะฮะ คนเนี่ยได้รับการรักษาที่เกินความจำเป็นอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะที่กรณีที่กระทรวงพาณิชย์ส่งให้ตำรวจเรื่องนอนโรงพยาบาลสองคืน สามหมื่น บาทท้องเสียต้องตั้งคำถามเลยว่าถ้าเราไปด้วยบัตรทองเราไปด้วยประกันสังคมไปด้วยสวัสดิการข้าราชการเนี่ยเราจะได้รับการนอนโรงพยาบาลไหม นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้รับการนอนโรงพยาบาลแสดงว่าเราได้รับการรักษาที่เกินจำเป็นหรือเปล่านี่เป็นคำถามนะคะส่วนอันที่สองเนี่ยนอกอย่างเช่นเรามีเรื่องร้องเรียนว่าคุณถูกมีดบาดหนึ่งเซนที่ฝ่ามือเนี่ยคุณถูกจับเข้าห้องผ่าตัดเสียค่ารักษาไป หกหมื่น กว่าบาท หกหมื่น นะฮะเพราะนั้นเนี่ยนี่มันมันรักษาเกินจำเป็นหรือเปล่านะคะแล้วก็ประเด็นที่สองที่เป็นผลกระทบกับผู้บริโภคชัดเจนก็คือว่า เมื่อค่ารักษาพยาบาลแพงถ้าคนไข้ไม่มีเงินคนไข้ถูกโรงพยาบาลฟ้องคดีนะคะก็เป็นภาระในการที่จะต้องดำเนินคดีส่วนอันที่สามที่ชัดเจนเนี่ยก็คือเอ่อเป็นหนี้นะฮะอย่างเช่นรายที่ผ่าตัดสมองเนี่ยเกือบเกือบ แปดแสน บาทเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นหนี้เป็นสินนะฮะซึ่งแต่ถ้าคุณไปใช้บริการในกรณีฉุกเฉินแล้วได้รับการรักษาฟรีเนี่ยกรณีนี้ไม่ถึง สามแสน บาทเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าค่ารักษาพยาบาลเหล่านี้ขณะนี้แพงมากจนกระทั่งแม้กระทั่ง ผู้มีรายได้ปกติเนี่ยยังไม่สามารถใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนได้คือเรียกว่าแพงเกินดัชนีชี้วัดของผู้บริโภคแล้วทำให้ผู้บริโภคเกิดปัญหาหรือแม้กระทั่งรวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับแพทย์ด้วยเราพบว่าแพทย์แทนที่จะรักษาพยาบาลอย่างเดียวเนี่ยต้องกลายเป็น พนักงานที่เหมือนส่งเสริมการขายของโรงพยาบาลต้องทำยอดให้กับโรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราคิดว่าสร้างความทุกข์ให้กับผู้ประกอบวิชาชีพไม่น้อยนะคะที่เป็นปัญหาเรื่องค่ารักษาพยาบาลชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าประกาศฉบับนี้ถูกยกเลิกสิทธิ์ของผู้บริโภคซึ่งสมมุติว่าถ้าเราพบว่าแพงเนี่ยเรามีสิทธิ์ร้องเรียนโรงพยาบาลถูกตรวจสอบและสามารถปรับได้ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทอ่ะอย่างสมมติคุณเรียกเก็บ สามหมื่น บาท สองคืนเนี่ยเกิดโรงพยาบาลถูกปรับ หนึ่งแสน เนี่ยพี่คิดว่าต่อไปโรงพยาบาลก็ไม่กล้าคิดแพงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ผู้บริโภคต้องแจ้งให้กระทรวงพาณิชย์ทั้งในระดับจังหวัดทั้งในส่วนกลางให้ทราบนะคะเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ทำข้อมูลก็ชัดเจนว่าราคายาเนี่ยแพงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าเท่าแล้วตัวเลขของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินก็ชัดเจนนะฮะสองปีสองเดือนเนี่ยมีคนไปใช้บริการกรณีฉุกเฉินซึ่งควรจะฟรี แต่พบว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณถูกเรียกเก็บเงินด้วยความที่บอกว่าคุณไม่ฉุกเฉินนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปใช้บริการ สามแสน สองแสนห้าหมื่นหกพัน คนบอกว่าไม่ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นคุณต้องเสียเงินข้อเรียกร้องของเราที่มีต่อกระทรวงพาณิชย์ก็คือ เอ่อกรณีที่ประชาชนไปใช้กรณีฉุกเฉินเนี่ยขอให้เก็บเงินเท่าอัตราที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินจ่ายหรือสามกองทุนร่วมกันจ่ายค่ะ
หมายถึง ยูเซฟ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขอให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเรียกเก็บเท่ากับกรณีฉุกเฉินที่รัฐทั้งสามกองทุนเป็นคนจ่ายค่ะ
แต่ศาลปกครองเขายกคำร้องของ ทางอ่าโรงพยาบาลเอกชนไปแล้ว
เอ่อคืออย่างที่ท่านทนายบอกคือเอ่อคำร้องที่ถูกยกเนี่ยเป็นคำร้องขอบรรเทาทุกข์ชั่วคราวแต่คำฟ้องเนี่ยยังอยู่เพราะฉะนั้นเรามาร้องสอดการฟ้องคดีนะคะ อ่าเรามาร้องสอดการฟ้องคดีของสถาเอ้ยของสมาคมโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็เอ่อสี่สิบสองโรงที่ร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อคำเรียกว่าคำร้องบรรเทาทุกข์ชั่วคราวเนี่ยหมดไปแล้วแต่คำฟ้องยังอยู่เพราะนั้นเรามาร้องสอดตรงนี้เพราะเราเชื่อว่าถ้ายกเลิก ประกาศเนี่ยผู้บริโภคเสียหายแน่นอนอย่างที่ได้บอกไป
หมายถึงว่าคำฟ้องยกประกาศใช่ไหมคะตัวนี้ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ค่ะยังอยู่เพราะฉะนั้นถ้าถ้ายังอยู่เนี่ยแน่นอนถ้ายกไปเนี่ยผู้บริโภคก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเพราะว่าสบสก็มาบอกว่า สามหมื่นสอง คืนเนี่ยเหมาะสมแล้วไม่แพงนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีใครทำหน้าที่นะฮะแล้วก็นี่ก็ไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่จะกำกับเรื่องราคา
พี่สาวสุดท้ายในส่วนของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยมีประชาชนที่เขาร้องเรียนเข้ามาในเรื่องของการรักษาค่าพยาบาลที่แพงเข้ามาที่มูลนิธิมากน้อยแค่ไหน
จริงๆไม่ใช่เฉพาะที่มูลนิธินะคะเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคจากทั่วประเทศก็ร้องเรียนเข้ามา กรณีร้องเรียนเรื่องค่ารักษาพยาบาลแพงหรือถูกเรียกเก็บเงินเนี่ยเป็นอันดับสองของเรื่องร้องเรียนที่เข้าไปด้านบริการสุขภาพ เฉพาะด้านบริการสุขภาพนะคะค่ะค่ะเป็นอันดับสองแล้วก็อย่างที่พี่ยกตัวอย่าง ประมาณร้อยกว่ารายนะคะที่ร้องเรียนเข้าไปในในรอบ ห้าเก้าถึงหกหนึ่งค่ะค่ะประมาณนั้นค่ะ
ส่วนใหญ่เขาบอกไหมคะว่าเป็นเอ่อเขาโดนเขาโดนฟ้องโดน
อ่ะอย่างเช่นอย่างเช่น มีดบาดที่ยกตัวอย่างเนี่ยมีดบาดถูกเอาเข้าห้องผ่าตัดเสียเงินไป หกหมื่น กว่าบาทหรือตกลงกับเขาว่าจะผ่าตัดหลังเขา สี่แสนสามหมื่น บาท แต่ปรากฏว่าคนไข้เผอิญ หมอให้ยาแล้วคนไข้แพ้ยา ค่ารักษาเพิ่มไปเกือบ เจ็ดแสน บาทประมาณ หกแสน กว่าบาทเนี่ยซึ่ง คนไข้เขาก็ไม่ยอมจ่ายสิเพราะตกลงกันว่าค่ารักษาเขาจะ สี่แสนสามหมื่น สุดท้ายคนไข้ก็ถูกฟ้องคดี หรือกรณีล่าสุดเนี่ยซึ่งควรจะเข้าข่ายฉุกเฉินนะฮะ คนไข้เนี่ยไปโรงพยาบาลของรัฐแล้วก็เขาก็ให้กลับบ้านแล้วคนไข้ก็ไม่ไหวก็กลับไปอีกรอบหนึ่งโรงพยาบาลก็จับนอนโรงพยาบาลเขาก็บอกลูกเขาว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่เขาตายแน่เขาก็ไปโรงพยาบาลเอกชนนะฮะพอไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคนไข้ก็อาเจียนพุ่งซึ่งมันก็เป็นอาการทางสมองเขาเอ็กซเรย์ทางสมองพบว่าเส้นเลือดในสมองแตกสองเส้นโรงพยาบาลนั้นพอเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาผ่าตัดไม่ได้ต้องส่งไปอีกโรงหนึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยเกือบ แปดแสน บาทซึ่งคนไข้ควรจะได้รับการรักษาฟรีจากกรณีที่ฉุกเฉินนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วรายนี้เขาก็เป็นหนี้นะฮะชัดเจนแต่ว่าเขาก็ ต้องช่วยเหลือพ่อช่วยช่วยเหลือชีวิตพ่อเขาไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาชัดเจนจาก ทั้งของมูลนิธิแล้วก็ของเครือข่ายและเราเชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขก็มีเรื่องร้องเรียนไม่น้อยเพียงแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่มีอำนาจในการวินิจฉัย หรือขณะนี้ ที่กระทรวงพาณิชย์ก็น่าจะมีเรื่องร้องเรียนไม่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงอยากเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะมีบรรทัดฐานมีราคากลางในการรักษาพยาบาลซึ่งเราก็เสนอว่าให้ใช้ราคากรณีฉุกเฉินหรืออย่างน้อยถ้าคุณบอกว่า แน่นอนประชาชนรู้สึกว่าเราฉุกเฉินเนี่ยเวลาเราไปในกรณีฉุกเฉินเนี่ยก็ควรถูกเรียกเก็บตามที่ กองทุนทั้งสามหรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินกำหนดว่าเป็นกรณีฉุกเฉินนะฮะไม่ใช่คุณไปคิดแบบเงินสดซึ่ง มากมายมหาศาลแล้วก็คนก็เป็นหนี้มีความทุกข์ค่ะ
ตอนนี้เราพอใจกับการทำงานของกระทรวงพาณิชย์แค่ไหนครับเรื่องการตั้งควบคุมราคายา
เรือไม่รู้
เเราคิดว่ากระทรวงพาณิชย์ก็เดินหน้านะซึ่งนี้เป็นสิ่งที่เราพอใจเพราะว่าก็ต้องบอกว่าถึงแม้กระทรวงพาณิชย์จะถูกฟ้องแต่กระทรวงพาณิชย์ก็ยังเข้มแข็งเดินหน้าเรื่องนี้แต่ต้องบอกเลยว่า สำหรับโรงพยาบาลธงฟ้าเนี่ยมันเป็นมาตรการสมัครใจ นะแล้วก็ไม่ได้เป็นมาตรการบังคับเพราะฉะนั้นใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ มันก็อาจจะทำให้ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องราคาแพงทั้งทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นกระทรวงพาณิชย์ทำเป็นภาพรวมด้วยก็คืออย่างน้อยก็มีราคาสูงสุดที่จะเป็นเพดานที่ห้ามโรงพยาบาลคิดเกินเท่านี้เท่านี้ไว้ให้ชัดเจนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อยากเห็นกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทำหน้าที่เป็นกลางเพราะว่าการที่กระทรวงสาธารณสุขจะรีบออกมาบอกก่อนว่า ราคาไม่แพงเนี่ยมันทำให้กระทรวงพาณิชย์เองไม่กล้าขัดแย้งกับกระทรวงสาธารณสุขชัดเจนนะฮะแล้วก็ ทำให้แทนที่กระทรวงพากระทรวงพาณิชย์จะเปรียบเทียบปรับสามารถเปรียบเทียบปรับได้ด้วยตัวเองเพราะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็เลือกส่งให้ตำรวจเพราะนั้นมันก็บานปลายไปอีกผู้บริโภคก็ไม่มีที่พึ่งนะฮะเพราะนั้นเราคิดว่า กระทรวงสาธารณสุขไม่ควรออกมาให้ความเห็นในกรณีว่าราคาแพงหรือไม่แพงนะฮะกระทรวงสาธารณสุขควรออกมาบอกเหมือนที่บอกกับโรงพยาบาลพระรามสองว่าห้ามเอาที่จอดรถมาทำ โอ พี ดี หรือหมอควรจะรักษาให้มีมาเอ้ยโรงพยาบาลควรมีมาตรฐานในการรักษาอย่างไรแต่เรื่องราคาเนี่ยเป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ไม่ใช่ตัวเองออกมาพูดก่อนทั้งทั้งที่กระทรวงกระทรวงพาณิชย์ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ
แทรกแซง
คือคือทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยผมคิดว่าเขาเขาเขาเริ่มต้นได้ดีแล้วแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันยังไม่ถึงตรงที่เราอยากไปให้ถึงอะตรงที่เราอยากไปให้ถึงนี่ก็คือการคุมค่ารักษาพยาบาลแต่ตอนนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็เริ่มจากคำว่าเรียกขอดูว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องมีการแจ้งราคาใช่ไหมฮะโรงพยาบาลต้องมีการแจ้งต้นทุนอะไรเงี้ยแต่จริงๆสิ่งที่เราอยากไปให้ถึงคือการคุมว่านี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มเริ่มต้นที่ที่ดี ครับ
เอ่อที่ที่สาลีไปคุยกับแบบสมาคมโรงพยาบาลเอกชนอะเขาบอกว่าเขาที่ผ่านมาเขาทำมาตลอดเลยก็คือในเรื่องของการแบบให้ประชาชนได้ดูราคาได้ดูอะไรอย่างนี้อันนี้มัน